ยาดมตราโป๊ยเซียน
ยาดมตราโป๊ยเซียน
เมนทอล
เมนทอล
การบูร
การบูร
น้ำมันยูคาลิปตัส
น้ำมันยูคาลิปตัส
พิมเสน
พิมเสน
สรรพคุณ
สรรพคุณ
บรรเทาอาการ
บรรเทาอาการ
วิงเวียนศีรษะ
วิงเวียนศีรษะ
หน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลม
หน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลม
ทาถู ทาถู
ทาถู ทาถู
สูดดมหอมชื่นใจ
สูดดมหอมชื่นใจ
จบ
แล้วพูดเองดิ ยาดมอะไร
เอาใหม่
ยาดมตราอะไร ให้พูดเอง
พูดเอง
ยาดมตราอะไร ยาอะไร ยาดมตรา
ยาดมตราเปื้อฝัด
เอาใหม่ดิ
ยาดมตราเปื้อยเซียว
อีกที
ไปดีๆ เขาอะ
ตราโป๊ยเซียน
ตราโป๊ยเซียน
เมนทอล การบูร
เมนทอล การบูร
น้ำมันยูคาลิปตัส
น้ำมันยูคาลิปตัส
พิมเสน
พิมเสน
บรรเทาอาการ วิงเวียนศีรษะ
วิงเวียนศีรษะ
หน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลม
หน้ามืดตาลายจะเป็นลม
ทาถู ทาถู
ทาถู ทาถู
สูดดมหอมชื่นใจ
อะดมดิ
หอมชื่นใจ
โอ้ย ไปอะ ดมอย่าดม
ตลก
กะเลนนี่ โอ้ ดมยา
ดม
เครียดโควิด